เรามองไปถึงอนาคตว่า ขั้นตอนต่อไปเมื่อก้าวเข้าสู่การเลือกตั้ง เราต้องการชัยชนะที่จะเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
อืม
ทุกคนคิดหมดครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอย่างไร แต่อุปสรรคสำคัญในเรื่องของความไม่เป็นธรรมในรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของการที่จะเลือกตัวนายกรัฐมนตรีมันยังคงอยู่ครับ มันไม่ได้หายไปไหน วันนี้เราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะแลกความไว้วางใจนั้นเนี่ยกลับมายังพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะนำพาประเทศเนี่ยเปลี่ยนให้เกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดนายกรัฐมนตรีใหม่ ให้เกิดรัฐบาลใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ ถามว่าเปลี่ยนอะไรนะครับ จริงๆเห็นด้วยกันนะครับเนี่ยกับทุนคุณสิริกัญญาเนี่ยเปลี่ยนแรกเลยก็คือต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องจัดสรรองคาพยพของเราให้มีความพร้อม วันนี้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนแล้ว จากการประชุมเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมา เรามีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเรามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหาร มีการประกาศในเรื่องของทิศทางแนวนโยบายต่างๆ เพื่อที่จะก้าวนำพาประเทศไทยเนี่ยไปข้างหน้านะครับ นี่เป็นการ disrupt ตัวเองของพรรคเพื่อไทยนะครับ เราเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เราสืบทอดเรื่องของจิตวิญญาณมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาพรรคพลังประชาชนนะครับ มาเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เราเปลี่ยนใหญ่ที่สุด นะครับ มีหัวหน้าก็คือคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับ เรามองไปถึงอนาคตว่า ขั้นตอนต่อไปเมื่อก้าวเข้าสู่การเลือกตั้ง เราต้องการชัยชนะที่จะเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
อืม
ทุกคนคิดหมดครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอย่างไร แต่อุปสรรคสำคัญในเรื่องของความไม่เป็นธรรมในรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของการที่จะเลือกตัวนายกรัฐมนตรีมันยังคงอยู่ครับ มันไม่ได้หายไปไหน วันนี้เราต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะแลกความไว้วางใจนั้นเนี่ยกลับมายังพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะนำพาประเทศเนี่ยเปลี่ยนให้เกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดนายกรัฐมนตรีใหม่ ให้เกิดรัฐบาลใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเมื่อเกิดแล้วแน่นอนครับ มีหลายสิ่งในประเทศไทยเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราได้เห็น เราได้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจไทย เราได้เห็นความเปราะบางของเรื่องของสาธารณสุข เรื่องการศึกษา เรื่องสังคมของไทยที่มัน มันแตกปะทุออกมาหลังจากเกิดวิกฤตขึ้น แน่นอนส่วนหนึ่งเกิดจากความผิดพลาดของการบริหารงานของภาครัฐ แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องกลับไปนั่งวิเคราะห์ หาหนทางที่จะปิดจุดอ่อนเหล่านั้น หนึ่งนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ วันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับ โครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรายังไปเน้นหนักในเรื่องของการส่งออก ในเรื่องของการส่งออกซึ่งเป็น old economy สิ่งส่งออกสินค้าส่งออกของประเทศไทยในตอนนี้เนี่ยยังเป็นสินค้า low tech ทั้งนั้นเลยไม่ต่างจากสิบปีที่ผ่านมาสิบปีที่แล้วเป็นยังไงวันนี้เป็นอย่างนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยเรามองไปถึงอนาคตเราบอกว่าโครงสร้างทางการผลิตต่างๆเนี่ยเราจะต้องไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางประชากรโครงสร้างทางแรงงานเราต้องหาทางที่จะไปพัฒนาเพื่อให้เขาเกิดทักษะใหม่ๆเราต้องเปลี่ยนในเรื่องของการผลิตบุคลากรแรงงานในเรื่องที่เป็น ทักษะเชิงเดี่ยวอย่างปัจจุบันเราต้องเน้นหนักในเรื่องของการให้ความรู้ เน้นหนักในเรื่องของการให้ certificate มากขึ้นเพราะว่าเหล่านี้เนี่ยมันตอบโจทย์ กับตลาดแรงงานในอนาคต ด้านการศึกษาเนี่ยนะครับวันนี้เราก็เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นที่น่าเสียดายที่ในช่วงหลายปีเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องการศึกษาเนี่ยเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับพอเกิดวิกฤตขึ้น รู้ไหมครับว่าเด็กน้องๆนักศึกษาในรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าการศึกษาของน้องๆในรุ่นปัจจุบันเนี่ย ถูกดีเกรดถูกลดถูกถูกถอยหลังไปประมาณห้าปี สองปีที่เสียไปกับโควิดเนี่ย น้องๆเหล่านี้ถอยหลังไปห้าปีเราจะชดเชยอย่างไร แล้วเราจะต้องอยู่กับโควิดต่อไปในอนาคตเรื่อยๆเนี่ย ในอนาคตเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรต้องเรียนอย่างนี้ครับ ถามว่าเรียนออนไลน์เนี่ยวันนี้ทางรัฐบาลพยายามที่จะเปิดเรียนโดยที่ไม่มีความพร้อมในการรองรับ ในอนาคตข้างหน้าเด็กเหล่านี้ คิดเหรอครับว่าเขาจะสามารถกลับไปเรียนโดยปกติและไม่มีการสะดุดติดขัดในเรื่องของการเรียนในที่สุดก็จะมีการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์เราก็ต้องกลับไปเรียนในเรื่องของออนไลน์อีกนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าภาครัฐไม่ทำการเปลี่ยนไม่ทำการแก้ไขไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ นะครับ ในส่วนของ โครงสร้างพื้นฐาน ซึ่ง วันนี้เราก็มีการเตรียมการในเรื่องของโครงการต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำด้านถนนหนทางนั่นคือโลจิสติกและโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยด้านน้ำเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองมีการสานต่อโครงการมาตั้งแต่ สมัยรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเราเตรียมการรองรับไว้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามองโครงการด้านน้ำไว้ประมาณสองล้านล้านบาท นะครับที่จะไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผันน้ำในเรื่องของการสร้างแหล่งน้ำใหม่ๆเพื่อที่จะรองรับ พี่น้องด้านการเกษตรและการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต้องบอกเลยว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยตีโจทย์ผิด โครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือรถไฟรางคู่ก็ตามเนี่ยนะครับ เราไม่ได้มองเป็นเพียงแค่การเคลื่อนย้ายประชากรจากจุด A ไปจุด B นะครับแต่มันเป็นเรื่องของการที่เราจะสร้างเมืองใหม่อย่างไรเราวันนี้เรามีเราเรามีการประกาศนโยบายเพื่อไทยมหานคร นะครับเพื่อไทยมหานครคืออะไรเรากำลังจะ ทำให้เมืองที่เป็นจุดพักต่างๆเนี่ยสามารถพัฒนา กลายเป็นหัวเมืองและกลายเป็นมหานครในที่สุดเราจะทำอย่างไรที่จะกระจายความเจริญถามว่ากระจายความเจริญเพื่ออะไร กระจายความเจริญเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับไม่ต้องมาแออัดในเมืองหลวง ผลักดันคนต่างจังหวัดเนี่ยให้เขาได้กลับไปทำงานที่บ้านเราสร้างความเจริญให้เขารอรับที่บ้านเขาให้เขามีงานมีเงินสามารถกลับไปยังถิ่นที่อยู่อาศัยสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัว
อืม
แตกต่างจากปัจจุบันครับซึ่ง ที่บ้านเนี่ยจะมีแต่ผู้สูงอายุจะมียายกับตาแล้วก็เลี้ยงหลานซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเอามาฝากไว้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญสุดท้ายก็คือเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจในด้านดิจิทัลวันนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงหลีกหนีไม่พ้นหลีกหนีไม่พ้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญแล้วผมจะบอกว่าเป็นการลงทุนที่ถูกและคุ้มที่สุด มันกลายเป็นปัจจัยห้าไปแล้วการเข้าสู่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตการเข้าถึงเทคโนโลยีเป็นปัจจัยห้าของคนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเราจะมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจพลิกฟื้นความหวังและโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้ครับ